หลังที่สองครับ เออ ปลาซิวตัวงามๆเลยครับ คือคือคือ ผลยังสั้นเบิดอยู่ นี่ครับรอบหนึ่งครับ ได้ครึ่ง ถังหน่อยครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งติละครับ รอบหนึ่งครับ
โอ้ ตกลงมาแล้ว
นี่ครับพี่น้องบื้อ
เอาหมุนหมุน
โอ้แดดแห้งโพดแนมบ่ค่อยสัตว์เลยครับ นี่ครับพี่น้อง ปอด ปลามันตื่นตั้งที่พากันหลากทั้งลางแล้วพี่น้องมันแล่นขึ้นเทิงครับมาถือครับ
สามบาทนี่เกือบที่จะถูกแล้วครับ
มันมันครับมันมัน อ่ะเก็บก่อนครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พามาหลากแหครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำลดแห้งครับ เพิ่นเปิดเขื่อนครับพี่น้อง
น้ำแห้ง
เลยพากันมาลากแหหาปลาซิวครับ สิพอได้อยู่ได้กินบ่ครับ ถ้าลุ้นไปนำกันครับ
บอกพี่เจ้า ปลาซิวปลาซิว ได้แล้ว ปลาซิวขามแล้ว สองตัว
โอ้คืออยู่ครับคืออยู่ครับ
สำคัญ สำคัญคือที่
ไป นี่ครับมีหอนลูกเตาครับพี่น้อง
เพิ่งออกจากไข่ครับ
<laughs> สำนิ สำนิโปครับ
ออกจากไข่
ไปไปไปเพิ่น
คือ
ได้ข้างหน้าเลย ข้างหน้า อ๋อ คือบ่คือบ่ โอ้ย โอ้ยเด็ดครับ โอ้ย เต็มอะญะใบไม้ คุณครับ ไปไทยไงครับพี่น้อง อุ้ย
หดกุ้ง
งามครับรอบนี้ครับ ไปไทยหลายอยู่ครับ นี่ครับปากกาครับ โอ้ย คือคือครับคืออยู่ อุ้ยคุณครับพี่น้อง <laughs> เอาขังไว้ครับ อ่า นี่ครับรอบหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ ปากกากับเขาคือกัน พูดครับหลังผูนี่ครับ
ออกเบิด
ครับ หลังที่สองครับ เออ ปลาซิวตัวงามๆเลยครับ คือคือคือ ผลยังสั้นเบิดอยู่ นี่ครับรอบหนึ่งครับ ได้ครึ่ง ถังหน่อยครับ นี่ครับพี่น้องเบิ่งติละครับ รอบหนึ่งครับ
โอ้ ตกลงมาแล้ว
รอบที่สามครับ
มันน่าอกมัน
เป็นไดครับรอบที่สาม หมาไหนบ่ นี่ครับ ผมก็เอาพะแยงค้างไว้ครับ พูนครับ มันตื่นครับพี่น้องมันตื่นจากข้างล่าง ก็ขึ้นมา มาเข่าพะแยงครับนี่ ก็เข่าแน่อยู่ครับ เริ่มเข่าแล้ว เบิ่งครับรอบนี้สิคือบ่ ขี้ตมหนาแห้งครับ ตมลึกแห้งครับ อ่าสิหอดฟังแล้ว <laughs> ทางใบใหม่ทางขี้ตมเลย อู้ขาด เมชุดหยุดหยุดหยุดเมหยุด ใส่ครับใส่
เฮ้ยสลักเนาะ
ใส่ละปลา โอ้คืออยู่คืออยู่ นี่ครับรอบนี้ครับพี่น้อง คืออยู่ครับคืออยู่ครับ ได้หอดปลาเนื้ออ่อนครับพี่น้อง นี่ครับ
ไม่หน่อยลุกหน่อย
ลูกปลาไทยครับ เก็บครับ นี่ครับ อือ
อ่าเครื่อง
หลายอยู่พี่น้อง
อู้กุ้งลาย
ลาบกระปือต่อ
อืม
มุยก่อย
เออหลายอยู่หลายอยู่ หลากหมองเก่าครับพี่น้อง <laughs> บ่ค่อยถือเลยครับ เหยียบถือปลาคอบ่ได้มันครับ เออ
อือไปเด้อไปซอยมันได้พุ่น
พูนอู้ พูนครับ ปลาไปหลีอยู่พูนครับพี่น้อง อู้แม่แม่แม่ นู่นนู่นปลาขาวน้ำพูน
ไอ้จำได้นั่น
พูนอู้ พูนครับพี่น้อง
เอาไปได้ ปลาบู
อ่าน คือคือเบิดเลยบ่เบิดแล้วครับ
เฮ้ย
ผลปลากาอีกตัวหนึ่ง
แม่ด้วย นั่นน่ะ
ครับมีแต่ปลากาเลยครับ
พี่พี่พูด นี่ทำตัวเองนี่ อะไร
นี่ครับ เก็บก่อนครับ นี่ครับ หลังนี่ครับพี่น้อง อ๋อ <laughs> เขาไล่แห้งครับ
ព្រៃមកបួ
ไปล่ะ นี่ครับพี่น้องบื้อ
เอาเน้นเล่น
โอ้แดดแห้งโพดแนมบ่ค่อยสัตว์เลยครับ นี่ครับพี่น้อง อ๋อ ปลามันตื่นตั้งที่ผ้ากันหลากทั้งลางแหละพี่น้องมันแล่นขึ้นเครื่องครับมาถือครับ เก็บครับเก็บ เท่เท่ยกมาเท่ โดดออกเบิดแล้ว
ចាក់ដាក់សិនអើយជាងអគិតទៅមិចបាញ់ទៀត
นี่ครับ ปิ่งปลาครับพี่น้อง ครับ อุตส่าห์เตรียมเครื่องมาอย่างดีครับ ว่าสิต้มปลาสดฮ้อนๆแซ่บๆว่าแต่มีหม้อข้างหน้าครับ มาแล้วเจ้าของให้เพิ่นว่าบ่มีหม้อเลยครับ เลยพากันย่างเอาครับ พากันปิ้งเอาครับพี่น้องขอบคุณครับ ปลาไทยครับ กับปลาบู นี่ครับ
ដៃក៏ឆតក៏ដាក់ដៃ ទៅ
ปิ้งปลาครับพี่น้อง ได้แล้วครับ เออ อ่า จังสีละ
ដាក់ទៅណាទៅ
ครับ
មមមមណាត់អូកើតបាំងនឹមក ដាងត
มาเด้อครับกินข้าวน้ำกันครับ
នឹមកដាងត
อย่ามาก เรียบร้อยครับ แรงตัวจริงกันนะกูเป็นนะ ไอ้กู มาวินโคเรือตาเนี่ยตอกโกน
<laughs> โอ้ แล้วเงินก็วนเวียนสิ
ดูเนี่ย
ธุรกิจวนเวียน
ពីគូ
ก่อนไปร่วมพอการใช้ไป
เออ เอาที่มันบุกได้ชด รีนักมัน เหนื่อย
แซ่บแซ่บ ยอดเลย
โอเค
นี่ครับ ปลาไทยไข่เต็มท้องเลยครับ
ปลายไทยหน่อย
เรียนเลย อุ้ยแย่ กับพริกปลาแดกแซ่บเลย
งาน เอ็มชัว
แม่
กินข้าวแล้ววังหันมาเอารอบสองอีกครับ เอาเหาะครับพี่น้อง เหาะน้อยๆแล้วครับสิพ่อมีปลาบ่ อ๋อ ไฟกันหลาย
ผ่านผ่าน
นี่ครับ
ปะเรกเลย
ปลาไทยครับ กับปลาเนื้ออ่อนครับพี่น้อง มันๆครับเก็บก่อนครับ สายไทยไง หันมาเบิ่งปลายไทยไง อืมโอ้ไทยไง ไม่ อ่า ปลานี่ตอนตาย บัดเต็มว่า
สามบาทนี่เกือบที่เต็มถุงแล้วครับ
มันมันครับมันมัน ว่าพ่อเลยครับพี่น้อง ทำเลยครับ
มาถึกแล้ว
เห็นครับ เอาเหาะหน่อยๆนี่ครับ จากนี้ไปนี่แหละพี่น้อง พ่อได้กินอยู่ครับ นี่ครับ ถือประมาณอยู่ ปลายไทยงามๆเลยครับ หอดอยู่ครับ ซีโลกัวครับ ไปครับ ผมขู่ดางก่อนครับ นี่ครับผลงานครับ ได้หลายอยู่ครับหมานอยู่ นี่ครับปลาซิวครับ อันนี้กักดาง สุดท้ายครับกินข้าวแล้วพากันกักดางเนี่ยแหละครับ ได้เต็มกะละมังหน่อยเลยครับหมานอยู่ครับหมานอยู่ครับ